สวัสดีค่ะ เกดสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มื้อนี้นะคะ เกดก็มีแนวทางนะคะ เป็นแนวทางของเซียนประโคนชัยนะคะ งวดนี้นะคะ เซียนเพิ่นว่าเพิ่นก็มั่นใจนะคะ มั่นใจนะคะ เกดก็เลยเอาตัวเลขนะคะ มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะเนาะ ก็เอาไปประกอบการตัดสินใจลองเบิ่งเนาะค่ะ มักบ่มักค่อยว่ากันอีกทีเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเซียนเพิ่นบ่ได้มาให้หลายตัวนะคะ เพิ่นให้แค่ แป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ในโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ เกดก็ฝากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารตัวเลขเด็ดๆ ดังๆ จากทางช่องเนาะค่ะเนาะ หม่องใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ เดี๋ยวเกดก็สิหามาลงให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ งวดนี้นะคะ เซียนเพิ่นก็ได้บอกว่างวดนี้นะคะ เข้าบนเข้าล่างแน่นอนนะคะ เอาก็ลองเอาไปพิจารณาลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ในโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าเซียนเพิ่นได้ส่งมานะคะ หาซื้อไว้นะคะ หาซื้อไว้นะคะ ผู้ใดมักกะรีบไปหาจับซื้อไว้เลยนะคะ นี่แหละค่ะของเซียนนะคะ เลขวิ่งนะคะ งวดวันที่ 2 พฤษภานะคะ เลขวิ่งมี 0 มี 2 มี 6 นะคะ จับคู่ให้นะคะ มี 50 70 51 80 27 นะคะ แล้วก็ 67 นะคะ วิ่งล่าง 0 ตัวเดียวนะคะ ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดนะคะ ก็เอามาจับใส่กันกับของเซียนประโคนชัยได้เลยนะคะ กันนะคะ 40 นะคะ กัน 40 แล้วก็เลข 3 ตัวนะคะ มี 851 927 967 นะคะคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ เลขบ่หลายตัวเนาะค่ะ ถ้าใดชอบก็รีบไปหาจับซื้อไว้เลยเนาะค่ะ นี่นะคะ ไว้กลับหัวกลับหางนะคะ นี่แหละค่ะ ที่เซียนเพิ่นได้ส่งมาให้เกดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเกดสิมาเขียนให้นะคะว่า ให้ได้ชัดๆนะคะ ว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ กันบ่เสียเวลาเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ว่ามีตัวใดแน่เนาะค่ะ ที่เซียนได้ส่งมาให้เนาะค่ะ เดี๋ยวเกดสิลอกให้เนาะค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวเกดลอกให้อีกรอบนึงเนาะค่ะ ของเซียนนะคะเนาะ เดี๋ยวเขียนให้เบิ่งนะคะ เซียนประโคนชัยนะคะ สิว่าเซียนอุทัยก็ได้นะคะ เพราะว่าเกดได้ลงเซียนประโคนชัยแล้วนะคะ งวดวันที่ 2/5/65 สำหรับท่านใดนะคะ ที่สอบถามเข้ามานะคะ เรื่องครีมนะคะ ครีมพร้อมสบู่นะคะ ของเจ๊แดงนะคะ ก็ทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 082 5 9843 นะคะ ที่เกดเอาได้ขึ้นหน้าจอไว้ให้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ไปสนใจนะคะ สั่งครีมนะคะ ชุดละ 1,300 นะคะ พร้อมส่งนะคะ เนี่ยค่ะ เลขวิ่งนะคะ เลขวิ่ง วิ่ง มี 0 นะคะ มี 2 มี 6 นะคะ ค่ะ จับคู่ให้นะคะ จับคู่ให้มีนะคะ 50 50 70 51 หน้าจอกะดับแล้วนะคะ 80 นะคะ 80 27 นะคะ 27 67 นะคะ 67 นะคะ ชัดบ่น้อค่ะ บนล่างนะคะ เล่นได้บนล่างนะคะ บนล่างค่ะ แล้วก็วิ่งนะคะ ให้วิ่งล่างนะคะ วิ่งล่าง 0 ตัวเดียวนะคะ 0 ตัวเดียวนะคะ ที่เซียนได้บอกมานะคะ แล้วก็ตัวกันนะคะ ตัวกันของเซียนนะคะ เป็น 40 นะคะ เป็น 40 แล้วก็เลขสามตัวนะคะ เลขสามตัวมี 851 927 967 นี่แหละค่ะ เลขของเซียนประโคนชัยนะคะเนาะ ค่ะ ชัดกันบ่เนาะเนาะค่ะ สังเกตสิมาหวดสีให้ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ ที่เกดได้มานำเสนอนะคะ วิ่ง ตัวเด่น แป๊บนึงนะคะ ตัวเด่นตัวใดเนาะ โทรศัพท์กะ ตัวเด่นมี 0 นะคะ เจ็ดวงให้ มี 0 มี 6 นะคะ ที่เซียนได้มานะคะ นะคะ แล้วก็ตัวเด่นนะคะ มี 50 50 นะคะ 70 นะคะ 51 51 แล้วก็ 27 นะคะ นะคะ ที่เกดหวดไว้ให้นะคะเนาะ 27 แล้วก็เลขสามตัวนะคะ เลขสามตัว มีเด่น 851 967 นะคะ นี่แหละค่ะ เลขของเซียนประโคนชัยนะคะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ นะคะ พอเซียนได้ส่งมานะคะ ทางโทรศัพท์นะคะ เกดเลยมาเขียนให้อีกรอบหนึ่งนะคะ บนล่างนะคะ เล่นได้บนล่างนะคะ วิ่ง 0 0 2 6 แต่ว่าเด่นที่ 0 กับ 6 นะคะ 0 กับ 6 แล้วก็ 50 70 51 นะคะ แล้วก็ 27 นะคะ เป็นตัวเด่นนะคะ ตัวหนักของเซียนนะคะ แล้วก็ 80 นะคะ 80 กับ 67 แล้วก็ 40 นี่นะคะ เป็นตัวกันตัวรองนะคะเนาะ เลขล่างนะคะ เซียนให้เน้นนะคะ ให้เน้นที่ 0 นะคะ ให้เน้นที่ 0 แต่ว่าเลขสามตัวนี้นะคะ ให้ 851 927 967 นะคะ แล้วก็สีชมพูนี่นะคะ ที่เกดได้หวดไว้ให้นะคะ เป็นตัวหนักตัวเด่นนะคะ ของเซียนนะคะเนาะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะท่านผู้ชม ค่ะ เพราะว่าเกดได้เอามานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ สำหรับท่านใดชอบนะคะก็ตามนะคะ ท่านใดบ่ชอบก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องแม่เกดพาโชคนะเด้อค่ะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ แต่ว่าในหกคู่นี้นะคะ คงสิถูกอกถูกใจอยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับ FC ท่านใดนะคะ ที่ชอบเล่นนะคะ ก็มี 70 นะคะ เล่นได้นะคะ 70 70 70 ตัวเดียวนะคะ เกดมัก 70 ตัวเดียวนะคะ มักส่วนตัวนะคะ ชอบส่วนตัวนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะ แนวทางนะคะ สุดท้ายนี่นะคะ เกดก็ขอให้ FC ของเกดทุกคนทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนเด้อค่ะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ สุผู้สุคนนะคะ ค่ะ ของวดมื้ออื่นนี่เลขก็ออกแล้วเนาะค่ะเนาะ ขอให้ถูกหวยรวยไปด้วยกันนะคะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 65 นี้นะคะเนาะ ท่านใดสนใจครีมนะคะ ครีมสบู่เจ๊แดงก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทักแอดเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ 0821059843 นะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้เถอะเบิ่งเลยนะคะเนาะ แนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เกดก็มีเพียงแค่ตัวเลขนะคะ มาฝากนะคะเนาะ ค่ะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆ ไปก็แล้วกันเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ